สวัสดีครับ เราก็มาในเกม Soul Land New World กันนะครับ ในคลิปนี้ก็มาเป็นเทียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวการ์ด Ultimate ของหมาของจุ้นนะครับ เป็นการ์ดที่โคตรโหดอีกใบหนึ่งเลยนะครับ แนะนำว่าทุกคนต้องมีต่ำๆใบหนึ่งนะฮะ แนะนำจริงๆเลยคือ สาม ใบนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับผมเอาใบหนึ่งติดตัวไว้ก่อนนะฮะ การ์ดใบนี้เนี่ยนะครับจะลักษณะคล้ายๆจูจูชิงนะครับ ซึ่งจูจูชิงเนี่ยจะทำ damage และทำการแปะ debuff ศัตรูนะครับ ส่วนการ์ดใบนี้เนี่ยทำ damage ไปด้วยและทำการ buff ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ดีเหมือนเหมือนกับจูจูชิงเลยนะครับ มาดูที่ความสามารถของพี่แกดีกว่านะครับ เมื่อทำการสร้างความเสียหายนะครับ ผมจะทำการแปะสถานะร้อนแรงหนึ่งชั้นให้กับศัตรูนะครับนะโดยตรงนี้เนี่ยสามารถเกิดได้ทุก ห้า วิต่อ หนึ่ง ชั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการนะฮะเมื่อเราแปะสถานะเข้าไปใช่ไหมจะมีการแปะสถานะความเสียหายไฟตรงนี้เนี่ยเปลวไฟใส่ศัตรูนะครับคำว่าเปลวไฟเนี่ยจะแปะใส่ศัตรูนะครับสร้างความเสียหายเป็นตัดไฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องแปดวินาทีนะครับและเมื่อหมดจะติดใหม่หมดติดใหม่หมดติดใหม่ไปเรื่อยนะครับทีนี้กลับมาที่คำว่าร้อนแรงก่อนนะครับร้อนแรงเนี่ยเมื่อมันเก็บครบห้าชั้นนะครับก็คือยี่สิบห้าวินั่นเองนะฮะเมื่อมันเก็บครบห้าชั้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมาทำการระเบิดเป็น damage ไฟ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในขั้นที่หนึ่งนะฮะจำไว้แค่นี้พอนะครับและทุกๆอ่าหนึ่งชั้นของสถานะร้อนแรงเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายให้กับตนเอง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับหากไปขั้นต่อๆไปเนี่ยจะยิ่งโหดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับดูอย่างตัวอย่างนะฮะเห็นไหมขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามไอ้ขั้นสามนี่คือแปลว่าโอ้โหกระโดดเป็นกบเลยนะครับจากห้าร้อยเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage โคตรแรงนะฮะตัวคนตัวคูณอะไรก็เพิ่มขึ้นมาอีกตามอายุการ์ดนะครับตามเลเวลการ์ดนะครับทีนี้มาอยู่ที่เลเวลห้าที่เราชอบทำกันใช่ปะอ่ะก็เนี่ยโหดมากนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดนี้เนี่ยอ่ายังไม่ได้ไม่เลยต้องมีใบหนึ่งนะครับอย่างแนะนำเลยก็คือสามใบนะครับอย่างเฟี้ยวเลยคือห้าใบไปเลยแล้วก็เอาไปโคตรเฟี้ยวสิบใบนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะแต่การ์ดเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครมีงบก็เปิดไปเลยนะครับและถ้าใครไม่มีงบนะครับให้สะสมเพชรไว้เปิดอ่าวงล้อเดือนเจ็ดนะครับจากการคำนวณผมแล้วเนี่ยอ่าวงล้อเดือนหกเนี่ยจะเป็นของหลงหลงเข้านะครับส่วนวงล้อเดือนเจ็ดจะเป็นหมาของจุนเข้านะครับเป็นหมาของเป็นของอ้วนไฟนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากเก็บสะสมเอาอ้วนไฟเนี่ยก็อ่ะข้ามเดือนหกนะครับลงล้อไปเปิดเดือนเจ็ดเหมือนกับผมนะคุณก็จะการอ้วนไฟแบบเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ มาดูกันที่ดีนี้นะครับจะให้ดูเวอร์ชั่นที่ก่อนที่จะมีการ์ดอ้วนไฟและไม่มีนะครับซึ่งเจ้าของดีนี้เนี่ยนะฮะตอนที่มีอ้วนไฟนะครับก็แรงขึ้นมามากพอสมควรเลยนะครับแต่จะจะให้ดูทั้ง damage ตอนที่มีอ้วนไฟและไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอ่าเราจะย้อนกลับไปในตอนที่เขาไม่มีอ้วนไฟนะครับเราจะกดเกิดตัวนี้ไปเลยแล้วถอดออกนะครับแล้วก็กลับเอาไส้ฐานเนี่ยใส่เข้ามานะครับ และนี่คือจะเป็นตัวอย่างแรก pre-test เลยครับผมว่า อ่าระหว่างมีการ์ดอ้วนไฟกับไม่มีมัน damage แตกต่างกันประมาณไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่ใส่อ้วนไฟลงไปนะครับ ก็จะกด reset ตัวการ์ดของไทสารออกไปนะครับ แล้วก็เอาอ้วนไฟใส่เข้ามานะครับ จัดบวกให้มันเต็มๆนะครับ ทีนี้ไปดู damage ที่ได้จากอ้วนไฟกันนะครับว่าอาจะเฟี้ยวขนาดไหนนะครับ ตัวการ์ดพี่แกโคตรดีนะครับแม้เพียงแค่ใส่ขึ้นมานะครับก็เพิ่ม damage ขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับก็อันนี้อาจจะดวงดีขึ้นมาหน่อยก็คือติดนู่นติดนี่เยอะขึ้นนะครับทำให้มันทำลายสถิติเป็นหกสิบล้านนะครับทีนี้มาดูที่ผลแสดงดีกว่านะครับจะเห็นว่าตัวการ์ดอ้วนไฟเนี่ยในระดับดาวหนึ่งเนี่ยนะครับมันทำ damage อยู่นะครับแต่จะไม่ได้สูงมากนะแต่ทำไปจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครั้งเลยนะครับแถมยังมี debuff แปะด้วยนะครับ อ่านะครับผมพญาหงส์บุกตะลุยอะไรพวกนี้เนี่ยโอ้นี่ไม่น่าใช่ นะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะตึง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 แปดอ๋อนี่ผมไม่ไม่ใช่อีก อ่าเอ้ยผมลืมชื่อทักษะมันอะ ขอดูหน้านิดหนึ่งนะฮะ ควบคุมเปลวไฟ อ๋อนี่ร้อนแรงนะครับ นี่ <coughs> นะฮะ buff ร้อนแรงนะครับก็มีการครอบคลุมอ่าไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต้องบอกเลยกว่าจะหาว่าพี่แกเยอะเอ้ยกว่าจะหาว่าพี่แกเจอนะครับโคตรนาน นะอันนี้ก็คือข้อดีนะครับนะคือทั้งทำ damage ด้วยส่วนหนึ่งและมี debuff ให้เราเนี่ยทำ damage นะครับคือช่วงหลังเนี่ยนะครับเมื่อตัวเราโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะครับการเพิ่มพวก เอ ที เค พวกอ่า damage สุดท้ายหรือมันโจมตีสุดท้ายเนี่ยเพิ่มขึ้นทุก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มีการ stack กันตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้าไปเนี่ยนะครับมันยิ่งทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ควรจะมีมากนะครับนี่คือระดับเลเวลที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยแรงกว่านี้โคตรๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะครับมีงบก็จัดเลยนะครับหรือแบบว่าต่ำๆก็ติดไปสักใบหนึ่งนะครับส่วนใครที่ คิดว่าเออ เก็บดองเพชรหน่อยสักสักหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อไปยัดเนาะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะคุณอ่าบางคนอาจจะคนที่ดูคลิปผมตอนนี้นะน่าจะเคยดูคลิปที่ผมอ่ารีวิวไอตัววงล้อหรรษาภาคหกไปแล้วใช่ไหมอ่ามันมีการปรับเปลี่ยนของรางวัลใหม่เนาะเพราะฉะนั้นหากเราอยากได้ของดีๆหน่อยก็ไปสักพันสามร้อยโลอะไรเงี้ยถึงจะคุ้มนะครับก็ดองสักสองเดือนเปิดทีหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับหากใครดองเนี่ยก็จะไปเจอทางด้านอ้วนไฟในเดือนเจ็ดพอดีนะครับเพราะว่าผมมาดูตารางการเอาตัวพวกการ์ดเข้าแล้วนะครับเดือนหกก็เป็นของหลงๆเดือนเจ็ดจะเป็นของอ้วนไฟนะครับหากไม่ผิดพลาดนะครับซึ่งก็ที่เรามาตลอดเนี่ยคือถูกเสมอ นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จัดไปนะครับผมใครอยากดองไม่เปิดก็ดองใครไม่อยากดองก็เปิดเลยนะครับส่วนคนที่จะหาการ์ดนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะผมเปิดเปิดไปเลยนะครับได้ไปหนึ่งมาเนี่ยเห็นผลอย่างแน่นอนนะครับ เวลา damage มันขึ้นมาล้านหนึ่งสองล้านหรือแบบว่าขึ้นมาสักครึ่งล้านอะไรเงี้ยจะไปดูถูกมันนะครับนั่นหมายความว่า damage คุณหรือ ไอ ดี คุณมันโตขึ้นแล้วนะครับจะไปมองข้าม damage แค่ล้านเดียวที่พุ่งขึ้นมานะครับทุก damage มีคุณค่าหมดนะฮะมันหมายถึงว่าโตขึ้นแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ นะก็ลองใช้แล้วก็ test damage ดูเนาะว่ามันดีขึ้นประมาณไหนนะครับยิ่ง damage คุณแรงมากก็ยิ่งเห็นผลมากนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันที่ต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม